ข้อมูลจากสำนักงานศุลกากรจีนระบุว่าในช่วง สิบ เดือนที่ผ่านมาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณการนำเข้าและส่งออกรวมของจีนอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง ล้านล้านหยวน เพิ่มขึ้น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี ในช่วงเวลาเดียวกัน มูลค่าการส่งออกของจีนอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสอง ล้านล้านหยวน เพิ่มขึ้น หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี มูลค่าการนำเข้าอยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านล้านหยวน โดยการนำเข้าน้ำมันดิบและแร่โลหะเพิ่มขึ้น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ นอกจากนี้ การนำเข้าเครื่องจักรและผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้าทั้งหมด การค้ากับประเทศต่างๆ ตามโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางเพิ่มขึ้น ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า คิดเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการค้าต่างประเทศทั้งหมดของจีน ขณะที่ปริมาณการค้าของบริษัทเอกชนเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า